คอลัมน์ คนปลายซอย ชีวิตเลือกได้ของอุ๊งอิ๊ง เอิ่ม ไม่ทราบว่าพรรคประชาชนคนรุ่นใหม่ เคยได้ยินที่คนโบราณเขาเปรยบ้างไหม ที่ว่า หมากินน้ำข้าวที่เจ้าของขุนจนท้องกาง ก็มุดเข้าใต้ถุน เอาแต่นอน โจรย่องเข้าบ้านไม่ยอมเห่า หมาพันธุ์นี้เลี้ยงไว้ก็เสียน้ำข้าวเปล่านั่นน่ะ อย่างตอนนี้เหมือนกัน โจรมันกำลังนัดแนะพวกเข้ามาปล้นแผ่นดินไทยตรงเกาะกูด แต่แกนนำฝ่ายค้าน นอกจากนอนเฉยไม่ยอมเห่าแล้ว แค่ฮึมแฮ่ตามวิสัยหมาบ้างก็ยังไม่มี จะเห่ากัดสะบัดโซ่อยู่แค่สองเรื่องเท่านั้น แก้รัฐธรรมนูญ ปูทางเขียนใหม่ทั้งฉบับ กับนิรโทษกรรมคนผิดมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์และมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แบบนี้ส่งขายเวียดนามให้ทำหมาหันซะดีไหม ตรงกันข้าม พรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตร แม้สสเหลือแค่ยี่สิบคน แต่รู้และทำหน้าที่หมาเฝ้าบ้านได้ดีเยี่ยม เมื่อวาน สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัยมงคลชัยรบ สสสกลนคร นายธีรชัยภูวนาถนรานุบาล ประธานวิชาการของพรรค และหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี กรรมการบริหารพรรค แถลงที่รัฐสภา ค้านการเจรจาผลประโยชน์ปิโตรเลียมในกรอบ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เข้าชื่อทำจดหมายเปิดผนึกถึงนายกแพทองธาร ให้หยุดการเจรจาแบ่งปันก๊าซและน้ำมันกับเขมร จนกว่าจะตกลงเรื่องอาณาเขตในอ่าวไทยกันเรียบร้อยแล้ว นายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลแถลงว่า ข้อความในเอกสาร เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ประกอบแผนที่แนบ แสดงว่าสองประเทศยอมรับว่ามีพื้นที่พัฒนาร่วม เพื่อให้เจรจาแบ่งผลประโยชน์ปิโตรเลียมกัน แต่ขอบพื้นที่ดังกล่าวด้านทิศตะวันตก ใช้เส้นเขตแดนในทะเลที่ประกาศโดยกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีจุดตั้งต้นในเส้นที่พาดผ่านเกาะกูด ตรวจสอบหลักฐานแล้วพบขัดกับสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส คศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ดังนั้นจึงมีความเห็นว่าพื้นที่พัฒนาร่วมตามที่ระบุใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ขัดกับสนธิสัญญา ย่อมทำให้เอกสาร เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ทั้งฉบับผิดกฎหมาย นอกจากเห็นว่าผิดกฎหมายแล้ว ยังอาจจะทำให้ไทยเสียดินแดนอีกด้วย ถ้าหากกัมพูชายอมรับว่าไทยมีเอกสิทธิ์ในเกาะกูดอย่างสมบูรณ์แต่ผู้เดียวจริง กัมพูชาจะต้องยอมรับไทยลากเส้นห่างจากชายฝั่งของเกาะกูด สองร้อย ไมล์ทะเลตามกติกาสากล ไม่ใช่ลากเส้นพาดผ่านเกาะกูด ซึ่งการที่ใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ไทยยอมรับเส้นพาดผ่านเกาะกูดนั้น ย่อมหมายความได้ว่า ไทยยอมให้กัมพูชามีสิทธิ์ในเกาะกูดครึ่งหนึ่ง เป็นการทำให้ไทยเสียดินแดนชัดเจน ส่วนกรณีนายภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า ไม่ต้องห่วงเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เพราะกัมพูชาไม่สนใจพื้นที่เกาะกูดนั้น นายธีรชัยบอกว่า พลเอกประวิตรได้เล่าให้ฟัง สมัยเป็นรองนายก และประธานคณะกรรมการด้านเทคนิคฝ่ายไทย ในการเจรจากับกัมพูชา เจรจาไปได้ไม่นาน กัมพูชาก็พูดถึงเกาะกูดทุกครั้ง พลเอกประวิตรจึงสั่งให้เลื่อนการเจรจาออกไป ทำให้การเจรจาไม่บรรลุผลสำเร็จ หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ร่วมแถลง ในขณะที่ไทยกัมพูชาเจรจาเส้นเขตแดนทางทะเลปี สองห้าหนึ่งสาม โดยไทยยึดมั่นตามอนุสัญญาเจนีวา หนึ่งเก้าห้าแปด ระหว่างเจรจาฝ่ายกัมพูชาก็ประกาศเส้นเขตแดนในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายสากลเพื่อรักษาสิทธิฝ่ายไทย จึงมีประกาศพระบรมราชโองการกำหนดเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยฝั่งอ่าวไทยปี สองห้าหนึ่งหก ทำให้เห็นได้ว่าเส้นที่ฝ่ายกัมพูชาประกาศไปนั้นเป็นการล่วงล้ำพระราชอาณาเขตทำให้การเจรจายุติลง แต่เพียงสองเดือนของรัฐบาลนายทักษิณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็นำเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างเร่งรีบ เริ่มเจรจา ยี่สิบเอ็ด เมษายน สี่สี่ ตกลงเซ็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ในวันที่ สี่ มิถุนายน สี่สี่ รวมเวลาเจรจา สี่สิบสี่ วัน โดยไทยเปลี่ยนท่าทีจากเดิม คือไม่รักษาสิทธิอันพึงมีของไทยตามกฎหมายสากล กลับยอมรับเส้นของกัมพูชาที่ขีดทับอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยเป็นครั้งแรก จนเกิดพื้นที่ทับซ้อนที่ใหญ่โตมากถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ทั้งที่พื้นที่นี้เดิมไม่มีกฎหมายรับรอง พรรคพลังประชารัฐจึงเรียกร้องให้นายก ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ โดยเร็วที่สุด เนื่องจากแผนที่แนบท้าย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เขตของกัมพูชาได้รวมเอาน่านน้ำภายในของจังหวัดตราดเกาะกูด และทะเลอาณาเขตของไทยเข้าไปด้วย ทำให้ไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และมีโอกาสเสียดินแดน เช่นเดียวกับปราสาทพระวิหาร คล้ายกับกรณีฝรั่งเศสที่เข้ายึดพื้นที่ของสยามเพื่อเป็นตัวประกันในการเจรจาต่อรอง เมื่อวานเช่นกันนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดี โพสต์เฟซตั้งประเด็นให้รัฐบาลตอบ ย้ำว่าถ้าตอบไม่ได้รัฐบาลพังแน่ ให้รัฐบาลออกมาชี้แจงประเด็นสำคัญเรื่องเกาะกูดและ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ อย่างเป็นทางการ ไม่ใช่ตอบเพียงว่าเกาะกูดยังเป็นของไทย หรือตำหนิคนเห็นต่างว่าคลั่งชาติ ประเด็นที่หมอวรงค์ตั้งเป็นคำถามให้รัฐบาลตอบมีสามข้อดังนี้ หนึ่ง ทำไมยอมรับเส้นแบ่งเขตทางทะเลของเขมร ทั้งๆที่รู้ว่าเขมรกำหนดเส้นนี้แบบไม่ถูกต้อง สอง แม้เขมรจะกำหนดเส้นอ้อมเกาะกูดใน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ แต่ทำไมไทยไปยอมรับ โดยเฉพาะพื้นที่ทางทะเลที่ต้องเป็นของไทย แต่ไปยอมรับเป็นพื้นที่ทับซ้อน สาม ใน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ทำไมจึงไปกำหนดให้มีการเจรจาแบ่งเขตแดนด้านบน และแบ่งผลประโยชน์ด้านล่าง เส้น สิบเอ็ด องศาเหนือ ทำไมไม่เจรจาเขตแดนทางทะเลให้เรียบร้อยทั้งหมด จึงค่อยมาเจรจาผลประโยชน์ เหมือนที่เจรจากับมาเลเซีย ผมคิดว่านี่คือข้อกังขาเบื้องต้นที่รัฐบาลต้องตอบเป็นทางการ ไม่ใช่ตอบแบบเอาตัวรอดไปวันๆ ขอเตือนให้รีบตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็ควรที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ถ้ายังเดินหน้ารัฐบาลพังแน่ ทำไมรัฐบาลต้องพังแน่ หมอวรงค์ขู่ส่งเดชงั้นหรือ ถ้าอยากรู้ส่งเดชหรือมีฤทธิเดช ผมอยากให้ย้อนไปดูคำร้องคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ที่ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่งการให้นายทักษิณและพรรคเพื่อไทย เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพ อันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อต้นเดือนตุลา คุณธีรยุทธ์แยกการกระทำของทักษิณและพรรคเพื่อไทยออกเป็นหกกรณี กรณีที่สองมีว่า นายทักษิณมีพฤติกรรมฝักใฝ่คบหารวมคิดกับสมเด็จฮุนเซน ซึ่งเป็นผู้นำทางการเมืองประเทศกัมพูชา ซึ่งมีระบบการปกครองที่ฝ่ายการเมืองมีอำนาจเหนือสถาบันพระมหากษัตริย์ และนายทักษิณมีพฤติการเป็นเจ้าของ ผู้ครอบครอง ผู้ครอบงำ และเป็นผู้สั่งการพรรคเพื่อไทย เป็นเครื่องมือควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สั่งการรัฐบาลให้เอื้อประโยชน์กับสมเด็จฮุนเซน ให้ประเทศกัมพูชาละเมิดอธิปไตยทางทะเลของไทย โดยให้มีการเจรจาพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เพื่อแบ่งผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและทรัพยากรใต้ทะเลในเขตอธิปไตยทางทะเลของไทยให้แก่ประเทศกัมพูชา เห็นไหม ท่านนายกแพทองธารและรัฐบาลเพื่อไทยไม่ล้มเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้า สี่สี่ ขืนเดินหน้าเจรจาแบ่งผลประโยชน์กับเขมร ก่อนที่จะปักปันเขตแดนให้ลงตัวแล้วก็ การกระทำเข้าล็อกตามคำร้องคุณธีรยุทธ์กรณีที่สองนี้เป๊ะเลย นี่ไม่ใช่การขู่ แผ่นดินและผลประโยชน์เป็นของรัฐและประชาชน แต่การถูกถีบตกเก้าอี้และคุกตารางเป็นของคุณ ต้องการแบบไหน ชีวิตเลือกได้นะอุ๊งอิ๊ง เปลวสีเงิน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด